สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมหายหน้าหายตาไปสองวันไม่ได้หายไปไหนไปตัดผมมาละหนึ่งวันนะฮะแล้วก็ไปรับรถคันนี้มาอีกหนึ่งวันนะผมก็เป็นสองวันพอดีนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะพาแฟนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะผมมาชมรถเก๋งของค่าย Mercedes-Benz นะฮะเป็นรถที่ อยู่ระหว่างรุ่นท็อปกับรุ่นไม่ท็อปนะระหว่าง Exclusive กับ เอ เอ็ม จี นะครับผมมันจะอยู่กึ่งกลางนะครับผมคือเป็นเป็นแพ็กเกจการตกแต่งที่เอามาแทรกกลางพอดีนะคือบางท่านเนี่ยเรียกร้องว่าไม่อยากได้หลังคาซันรูฟอะแต่แค่อยากจะได้แบบชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แล้วก็ภายในเป็นแบบสไตล์ Exclusive นะทาง Mercedes-Benz เขาก็ ตอบแฟนๆเขานะตามคำเรียกร้องนะฮะก็เลยทำเจ้าคันนี้มาก็คือ E สองร้อย EDITION-E นะครับผมคันนี้เป็นโมเดล ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Facelift นะผม Facelift คือไฟหน้าจะเป็นก้อนเดียวนะผมเป็นรุ่น EDITION-E นะการตกแต่งด้านนอกเนี่ยหน้าตามันก็จะดูแบบคล้ายๆ เอ เอ็ม จี แต่ก็ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี ซะทีเดียวนะพอนึกภาพออกไหมมีความสปอร์ตนะฮะแล้วก็มีความหรูหราในคันนี้คันเดียวเลยนะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะผมท่านใดที่กำลังหา Mercedes-Benz อยู่ในราคาล้านต้นๆวันนี้ไม่ควรพลาดติดตามรับชมได้เลยครับ ทีนี้เรามาฟังข้อมูลนะผมของเจ้าเบนซ์คันนี้นะผมคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับผมเป็นรถบ้านนะปี สองพันสิบห้า อุปกรณ์ครบมีคู่มือให้มีกุญแจให้สองดอกกุญแจเป็นแบบ keyless รูปแบบใหม่ๆและไม่ใช่เป็นรูปน้ำเต้านะเป็นรูปแบบใหม่นะครับผม เลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับเลขไมล์ก็ปกติใช้งานทั่วไปไม่ได้มีอะไรนะผมในส่วนของสีสันคันนี้นะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะเดี๋ยวจะชี้ตามจุดเลยว่ามีตรงไหนบ้างเพราะว่าสภาพเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับผมส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งด้านในไม่มีถลอกเลยนะผมเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับณตอนนี้นะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทราคาน่าสนใจมากเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับผมรุ่น E-Class ที่นั่งสบายๆทั้งคนขับทั้งคนนั่งโดยสารอุปกรณ์ต่างๆให้มาค่อนข้างครบใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะผมแล้วก็เป็นการตกแต่งที่ไม่แก่มากดูเป็นวัยรุ่นหน่อยๆนะครับผมแต่ก็ให้ความหรูหราไปในตัวนะผมยังมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากที่ด้านหน้าของเขานะครับผมด้านหน้าของเจ้าตัวรถคันนี้เนี่ย การตกแต่งนะผมถ้ามองผิวเผินนี่มันจะคล้ายๆ เอ เอ็ม จี แต่มันก็ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี นะอันนี้ต้องบอกก่อนในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนกันมันเหมือนกันก็จริงนะครับผมกระจังด้านหน้ามันเหมือนกันเป็นกระจังดาวใหญ่แบบนี้แต่ตรงกันชนตรงนี้ไม่เหมือนกันชนด้านล่างเนี่ยจะเหมือนกับตัว Exclusive นะมันจะเป็นลูกผสมนะกระจัง เอ เอ็ม จี กันชน Exclusive นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นแพ็กเกจการตกแต่งของเขานะผมมี Parking Sensor ด้านหน้านะครับผมนี่ด้านหน้าก็มี หก จุดแล้วนะผมมีด้านหลังอีกแล้วก็มีกล้องมองหลังอีกด้วยนะครับผมในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัจฉริยะ แอล อี ดี Intelligent Light System นะผมเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ที่ส่องได้สว่าง แล้วก็มีระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะผมมีเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยเวลาเราขับกลางคืนเนี่ยจะปลอดภัยมากสำหรับไฟหน้านะผมมีไฟ Daytime Running ที่เป็นแบบ fiber optic นะครับจะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นนำแสง fiber optic สวยนะผมไฟหน้าสวยมาก แล้วก็โคมใส ๆ เลย ในส่วนของสีนะผมอ่าสีเนี่ยให้ตากล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ สีเนี่ยที่กันชนมันจะมีสะเก็ดหิน นะจะมีส่วนของสะเก็ดหินนะผมที่กันชนด้านหน้าเนี่ยเม็ดขาวๆเนี่ยเห็นไหมนะถ้ามองไกลๆจะมองไม่ออกหรอก แล้วก็มีฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้จะเป็นรอยเบียด ตรงนี้เลยนะครับ จะมีรอยเบียดนะครับไปเบียดเสาไอ้เสาที่เป็น เสายางสีส้มๆอ่ะนะเนี่ยไปเบียดมาแล้วผมขัดน่าจะออกนะครับผมแต่ยังไงก็ต้องมีการเก็บสีให้นะผมอันนี้คือเป็นสภาพ แรกเข้าเพิ่งรับเข้านะครับยังไม่ได้มีการทำสียังไม่ได้มีการเก็บงานต่างๆ นานานะผมคือคุณเหมือนกับเป็นพ่อค้าไปดูรถลูกค้าเลยประมาณนั้นเลยนะผมนี่คือชี้สภาพเพิ่งเพิ่งเข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยดีกว่านะผมฝากระโปรงฝากระโปรงสภาพดีนะครับผมทีนี้มาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างส่วนตัวนะฮะผมชอบลายล้อแม็ก ลายล้อแม็กมันดู แบบว่า ดูมีระดับนะมันดูมีระดับนะผมเป็นล้อแม็กห้าก้านแบบนี้นะครับห้าก้านคู่นะผมเป็นสีเทาปัดหน้าเงานะครับสวยมากนะผมส่วนของจานนะครับจานเบรกเนี่ยเป็นจานแบบเจาะรูเหมือนของ เอ เอ็ม จี นะนี่เป็นจานเจาะรูนะครับผมส่วนของคาลิเปอร์มีคำว่า Mercedes-Benz เหมือนของ เอ เอ็ม จี นะผมแต่ล้อไม่เหมือนล้อห้าก้านคู่เหมือนกันแต่ลายไม่เหมือนกัน เอ เอ็ม จี จะดูซิ่งๆแต่อันนี้มันจะมีความกลิ่นอายของความหรูหราเข้าไปนะครับผมดูเท่ดีในส่วนของยางเป็นยาง run flat นะครับเป็นยาง run flat ปี สองพันยี่สิบ นะเป็นของมิชลินนะผม Pilot Sport โฟร์ นะครับเป็น run flat นะในส่วนของซีรีส์ สองสี่ห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะผมก็เป็นยางสมรรถนะดีนะครับสภาพยังดีๆอยู่เลยนะฮะใช้งานได้อีกปีกว่าๆนะผมก็ค่อยไปเปลี่ยนกันนะฮะยางนี่ดีมากๆนะครับผมด้านข้าง มีคำว่า Edition E นี่บ่งบอกรุ่นคันนี้ไม่ได้รุ่นธรรมดาไม่ได้รุ่นปกตินะฮะเป็นรุ่น Edition E แปะอยู่ที่ด้านข้างของแก้มซ้ายขวาด้านหน้านะครับผมสวยมาก กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับดูเท่เลยนะฮะสวยมากมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถ ไม่มีระบบ keyless นะฮะ keyless ไม่มีคือการแตะเปิดแตะปิดทำไม่ได้นะครับผมกุญแจเป็นกุญแจ Immobilizer ป้องกันการการโจรกรรมนะครับผมแล้วก็การสตาร์ทรถก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมรูปทรงรีโมทก็อย่างที่บอกเป็นรีโมทสมัยใหม่ของ Mercedes-Benz นะครับจะไม่ใช่รูปทรงน้ำเต้านะจะเป็นรูปทรงแบบนี้ นะเหมือนรถสมัยนี้แหละนะดูมันจะดูแบบทันสมัยขึ้นมานะผมแล้วมีให้สองดอกเลยสำหรับกุญแจของเขานะครับดูเท่เลยนะฮะด้านบนหลังคาไม่มีสลูปสลูปไฟฟ้าไม่มีนะฮะเป็นหลังคาแข็งธรรมดาแล้วก็ขอบกระจก ตรงนี้จะเป็นโครเมียมกึ่งเงากึ่งด้านนะเพิ่มความหรูหราเนาะจะดูไม่ไม่ได้ดูแก่นะดูเท่ดีแล้วเป็นโครเมียมที่ดูมีราคาแพงนะครับทีนี้มาดูด้านท้ายนะฮะด้านท้ายของเขานะผมไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี สวยแล้วก็มีไฟเบอร์ออปติกนะเป็นเส้นๆสวยมากนะผมแล้วก็กันชนมี parking sensor ด้านล่างนะครับมีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวนะผมฝาท้ายเป็นฝาท้ายธรรมดาไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าไม่มี kick sensor ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นฝาท้ายแบบธรรมดานะครับผมส่วนปลายท่อ เป็นปลายท่อคู่นะผมแล้วก็เป็นปลายท่อสแตนเลสที่ฝังติดกับกันชนนะครับนี่คือเขาฝังกันชนมาถอดกันชนปลายท่อก็ถอดออกมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการตกแต่งของเขาแล้วก็เดินเส้นคาดกลางด้วยโครเมียมด้านล่างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแพ็กเกจแบบ ปลายท่อคู่ เอ เอ็ม จี แต่ว่ามีโครเมียมคาดกลางเหมือน Exclusive อ่านี่ไงนะเป็นลูกครึ่งไงลูกครึ่งนะผมระหว่าง เอ เอ็ม จี กับ Exclusive นะครับผมก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับผมอ่ะนี่แล้วก็พื้นที่การเก็บของเปิดฝาท้ายขึ้นมาแวบ ไม่ได้ไฟฟ้านะแต่ว่า เขาตั้งสปริงไว้ให้มันดีดขึ้นมาค่อนข้างที่จะรุนแรงไม่มีความหรูหราใดๆทั้งสิ้นดีดขึ้นมานี่คือแบบถ้าหลบไม่ทันก็หน้าหงายนะครับผมไม่มีอะไรนะพื้นที่การวางของวางได้เยอะมากวางได้เยอะเลยนะผมกระเป๋าเดินทางไซส์ big big นะฮะวางได้ถุงกอล์ฟวางได้สบายหายห่วงนะครับผมมาแล้วก็มีตัวกระดุมพรมกระดุมนะฮะลองมาให้แล้วนะผมคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วก็พร้อมใช้เลยนะครับผมนะด้านล่างมียางอะไหล่นะผมคันนี้ขอแก้ไขข้อมูล ไม่ใช่ยางรันแฟตเป็นยางเรเดียนธรรมดานะครับผมก็ตรงนี้ดีกับผู้ใช้งานนะมียางอะไหล่ให้เวลาออกต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่า ยางเกิดระเบิดเกิดฉีกขาดจะไปยังไงต่อมียางอะไหล่ใช้นะครับผมตรงนี้ถือว่าดีแล้วก็การบำรุงรักษาการเปลี่ยนยางต่างๆราคาถูกนะครับผมนะนี่คือหลุมอะไหล่ของเขา มีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ด้านท้ายนะครับผมแบตลูกไม่ใหญ่แบตลูกเล็กนะครับผมแต่ว่า ต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะเป็นของ สาม เค แหละแต่เราต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับผมก็แนะนำกันนะโอเคนะประมาณนี้นะผมก็ขอแก้ไขข้อมูลเรื่องของยางนิดนึงนะผมยางเป็นยางเรเดียนธรรมดาไม่ใช่รันแฟตนะผมปี สองพันยี่สิบ Michelin Pilot Sport โฟร์ นะครับผมอ่ะนี่คือภายนอกสีสันสวยนะ มีแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับที่มีริ้วรอยส่วนด้านท้ายไม่มีเลยนะด้านท้ายไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะผมอีกด้านหนึ่งก็สวยๆนะผมเนี่ยสวยๆเลยอาจจะมีแบบรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะผมมีคราบสกปรกคราบขี้ฝุ่นอะไรพวกนี้นะผมแต่โดยรวมสภาพดีมากๆนะผมก็เดี๋ยวมีการเก็บงานตรงนี้ให้นะเนี่ยตรงเนี้ยนิดเดียวนะครับก็โอเคภายนอกผ่านไปเราไปดูภายในกันต่อมา ด้านในคันนี้ก็สวยไม่แพ้ด้านนอกเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูให้ดูนะ นี่นะครับเริ่มจากที่แผงประตูกันก่อนตากล้องไปเบาะแล้วฮะ อ่ะแผงประตู <laughs> แผงประตูกันก่อนนะผมในส่วนของแผงประตูนี่ดูปุ่ม ปุ่มพวกนี้ชอบลอกนะฮะในรุ่น ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง Facelift แม่งลอกบ่อยนะครับผมเนี่ยนี่นะคันนี้ปุ่มไม่ลอกนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนอะไรเลยนะฮะสภาพดีมากๆนะผมปุ่มกดต่างๆแล้วก็การตกแต่งคันนี้เนี่ยก็จะเป็นลายไม้แบบด้าน นะผมเป็นลายไม้ที่สัมผัสแล้วเหมือนไม้จริงนะครับเป็นลายไม้แบบด้านไม่มีการเคลือบกลอสซี่อะไรทั้งนั้นนะผมผิวสัมผัสก็จะด้านๆหน่อยนะแล้วก็จะเป็นบุนุ่มนะทั้งแผงประตูเลยเป็นบุนุ่มมานะครับผมสวยงามหรูหราเนาะนี่คือในส่วนของแผงประตูนะปุ่มต่างๆก็ยังดีอยู่นะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับหัวหมอนไฟฟ้ามีที่ด้านหลังให้ด้วยสำหรับตัวเบาะนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังลายที่เขาเดินตะเข็บเนี่ยจะเป็นลายที่เหมือนกับตัว เอ เอ็ม จี นะครับแต่ว่าเขาไม่มีในส่วนของตัวที่รองน่องขยายขึ้นมานะครับผมตัวฐานรองน่องตรงนี้ เขาไม่มีเขาปรับไม่ได้นะครับอ่าก็จะเป็นแบบเบาะธรรมดาเดินหน้าถอยหลังปรับสูงต่ำกระดกหน้ากระดกหลังอะไรพวกนี้ทำได้นะผมปรับได้แปดทิศทางมีที่ด้านหลังให้สี่ทิศทางนะครับลายเบาะก็ทำเป็นลายเดียวกันกับ เอ เอ็ม จี แต่ว่าสเปคของเบาะเนี่ยจะเทียบจะไม่เทียบเท่ากับ เอ เอ็ม จี นะครับผมการปรับนู่นนี่นั่นที่มันละเอียดกว่าอันนี้ทำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าโดยรวมใช้งานดีนะครับทั้งเบาะคู่หน้าเลยนะสภาพสวยมากไม่มีแตกลายงานเลยนะครับผมเนี่ยคนขับก็มีลายงานนิดนึงนิดเดียวตรงช่วงนี้ นะเห็นไหมมันจะมีลายงานนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็ผ่านการใช้งานมาเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูพวงมาลัยฮะให้ตากล้องขึ้นไปนั่งบนเบาะเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยสามก้านนะผมการตกแต่งก็จะเป็นโครเมียมกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะฮะปุ่มก็มีถลอกนิดนึงนะปุ่มปุ่มที่ใช้บ่อยๆนะก็จะมีถลอกนิดหน่อยนะครับด้านขวาเป็นการรับสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงนะผมส่วนของทาง ด้านซ้ายนะก็จะเป็นการควบคุมในส่วนของอ่าข้อมูลต่างๆนะครับผมในส่วนของหน้าปัดตรงกลางเนี่ย นะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมดูข้อมูลต่างๆนะผมในส่วนของหน้าปัดตรงกลางนะควบคุมจากฝั่งซ้ายนะฮะในส่วนของเกียร์อยู่ทางนี้ นี่ นะครับเป็นเกียร์เจ็ด speed เจ็ดG-TRONIC นะครับผมเกียร์ที่คอพวงมาลัยฝั่งขวานะครับรวมถึงปุ่มสตาร์ทก็อยู่ทางฝั่งขวาทั้งหมดนะครับผมปุ่มสตาร์ทเท่นะ เท่มากๆนะครับผมถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่ยื่นออกมาสามารถถอดออกได้แต่ว่าในรุ่น EDITION-E นะครับเป็นปุ่มสตาร์ทที่ดูเท่มากๆนะเหมือนรถรถสปอร์ตนะดูเท่เลยนะผมแล้วก็ด้านข้างกันก็คือในส่วนของการปรับไฟหน้านะผมก็มีอัตโนมัติมีไฟหรี่มีไฟใหญ่นะครับผมมีปุ่มเปิดไฟจอดข้างทางนู่นนี่นั่นนะฮะมีซ้ายขวาอะไรพวกนี้นะผมเบรกมือก็เป็นเบรกมือเหยียบ นะแล้วก็ใช้ดึงปลดล็อกเอาอยู่ด้านล่างตรงนี้อ่าไงโคตรเฟี้ยวนะครับผมทีนี้พวงมาลัยยังไม่หมดนะครับเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะอ่าหุ้มด้วยหนังแนปป้า เดินตะเข็บสวยงามนะผมหนังนาป้าก็ไม่อมความร้อนนะผมค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางด้วย ปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลย แล้วก็ด้านซ้ายฝั่งนี้ นะ ด้านซ้ายด้านล่างนะผมก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะ Cruise Control ก็คือควบคุมความเร็วนะผมและคันนี้มีตั้ง limit ความเร็วได้นะผมแล้วก็ด้านข้างกับก้าน Cruise Control ก็คือการปรับพวงมาลัยนะครับที่บอกว่าปรับได้สี่ทิศทางนั่นแหละเนาะก็อยู่ใกล้ๆกันนะด้านซ้ายเนี่ยคือก้านเยอะไปหมดเลยนะผมในรุ่นนี้อาจจะสับสนนิดนึงนะทีนี้เรามาดูตรงกลางนะผมอาจจะเปิดเครื่องให้ดูนะ นี่นะครับผม ในส่วนของหน้าจอตรงกลางก็เป็นหน้าจอ command นะครับผมมีแผนที่นำทาง navigation สามารถใช้ในประเทศไทยได้นะผมเพราะคันนี้รถศูนย์ไทยเนาะก็จะมี navigation ให้มีบลูทูธต่อได้นะครับผมอ่า เอฟ เอ็ม radio ต่างๆ ฟังได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับลงมาก็จะเป็นนาฬิกาอนาล็อกนะพร้อมช่องแอร์กรอบจะเป็นโครเมียมกึ่งเงากึ่งด้านนะครับผมตามสไตล์ของ Mercedes-Benz ดูดูหรูหราดี แล้วก็ลายไม้ที่คาด ผ่านตรงกลางก็จะเป็นลายไม้แบบด้านนะครับสัมผัสนี่เหมือนไม้จริงนะมันเหมือนเป็นเนื้อไม้จริงๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันคือพลาสติกกัดลายนะครับผมก็ดูสวยไปอีกแบบ ลงมาก็จะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุต่างๆ เลือกเมนูเมนูนะครับผมแป้นโทรศัพท์มือถืออ่าที่ใส่แผ่นซีดีนะครับผมไอ้ปุ่มสีเงินเท่ๆที่อยู่ด้านล่างก็คือปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ปุ่ม parking sensor ปุ่ม eco mode นะก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับผมลงมาด้านล่างสุดก็คือระบบเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ dual zone นะอันนี้ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี จะได้ สาม โซน ปรับด้านหลังได้ แต่ถ้าเป็นรุ่น Exclusive จะปรับได้ สอง โซนนะผมรวมถึง Edition E ด้วย จะเป็นแบบ Dual Zone นะผมปรับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะผมแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลอยู่ด้านล่างนะครับดูสวยงามมากๆ แล้วก็ลงมานะครับจากปกติที่เป็นฐานเกียร์เนี่ย ก็จะกลายเป็นที่วางแก้วน้ำเป็นที่เสียบปลั๊กไฟ outlet นะครับผมเป็นเก๊ะสามารถที่จะสไลด์ได้แบบ soft close นี่นะนะ นะเวลาเราปิดแล้วก็ดันปุ๊บมันก็จะสไลด์มาแบบนี้นะผมดูสวยไปดูเท่เลยนะฮะแล้วลายไม้ดูสวยมากผมชอบลายไม้รุ่นนี้มากนะครับนะลงมาด้านล่างก็จะคือปุ่ม controller นะเอาไว้ควบคุมเครื่องเล่นนั่นเอง ก็เวลาเราจะเลือกเมนูต่างๆ ก็ควบคุมได้จากตรงนี้เพราะว่าหน้าจอสัมผัสไม่ได้นะครับที่พักแขนนะที่พักแขนเป็นหนังนะครับหุ้มมาสวยงามด้านในมีช่อง ยู เอส บี ให้ เดี๋ยวเปิดให้ดูชวบนี่ ด้านในก็จะมี ปลั๊ก ยู เอส บี ให้หนึ่ง สองตำแหน่งอ่าเป็น สอง ช่องนะครับผมปลั๊ก ยู เอส บี สอง ช่องเป็น ยู เอส บี Type A ก็แค่เอาสายที่เรามีอยู่แล้วมาเสียบก็ใช้งานได้ทันทีนะครับผมสวยมากนะคันนี้สภาพโดยรวมเนี่ยคือสวยเลยนะสภาพดีมากๆ ทีนี้ อ่ะตากล้องอย่ามัวไปปิดเก๊ะช่างมันปล่อยมันนะครับเรามาดูเบาะด้านหลัง เบาะด้านท้ายนะครับผม มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเจ้าของเดิมติดม่านบังแดดที่ประตูมาให้แล้วนะฮะไม่ชอบก็ถอดออกแค่นั้นเองนี่เป็นม่านบังแดดนะผมบางทีเนี่ยเราเดินทางโดยสารแล้วก็ชอบมีอะไรอะมาส่องส่องกระจกเราเราไม่ชอบใช่ไหมเราก็ดึงม่าน ปิดนะครับผมบังสายตาคนอื่นด้วยบังแสงแดดด้วย เนี่ยนะค่อนข้างดีเลยนะผมอันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แล้วนะคุณไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะครับผมหรือว่าถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ของทางเราถอดออกได้นะถ้าสนใจคันนี้นะครับผมนะแต่เขาติดมาให้แล้วก็ดีนะบังแดดบังนู่นนี่นั่นได้นะครับผมดีเลยนะแล้วก็เบาะตรงด้านล่างนะครับผมด้านหลังเนี่ย เบาะใหม่มากจริงๆนะอันนี้คืออยากให้มาเห็นด้วยตา ใหม่ไม่รู้จะใหม่ยังไงนะผมสภาพดีมากรถห้าปีวิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลแต่เบาะด้านหลังแม่งใหม่สุดๆไปเลยนะครับนี่คือหนังเดิมจากโรงงานผลิตนะยังไม่มีการซ่อมแซมใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่มีการซ่อมแซมใดๆทั้งสิ้นยังใหม่ขนาดนี้เลยสามารถติดตั้งเบาะเด็กได้ ไอโซฟิก สองตำแหน่งนะครับผมทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับผมกฎหมายในอนาคตอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากนี้นะครับผมคุณต้องติดตั้งเบาะเด็กถ้าคุณมีเด็กในรถนะครับเวลาเราเดินทางโดยสารแล้วเกิดมีเด็กที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรหรือว่าอายุไม่เกินหกปีนะครับผมคุณต้องติดตั้งเบาะนิรภัยนะครับผมนี่ก็สามารถติดตั้งได้นะผมจะมีตำแหน่ง ไอโซฟิก อยู่ด้านล่าง นะเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางให้กับลูกน้อยของเราหรือว่าหลานๆของเรานั่นเองนะครับผมกฎหมายนี้ก็ออกมาเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยให้กับเด็กๆนั่นแหละนะครับผมมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยเนาะโอเคนะครับผมนี่คือสภาพภายในนี้แล้วก็เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะนี่คือรถเพิ่งเข้าใหม่สภาพยังสวยขนาดนี้เลยนะผมเรามาดูห้องเครื่องกันต่อในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยอาจจะมีคราบขี้ฝุ่น นะอาจจะมีคราบขี้ฝุ่นคราบขี้โคลนนิดๆหน่อยๆนะผมแต่โดยรวมเนี่ยสวยเลยอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ปึ๊บนี่นะครับอ่าเปิดขึ้นมานะผมคุณจะเจอกับเครื่องยนต์นี่เลยนะผมเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินนะผม สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินนะพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อย นิวตันเมตรนะครับผมอัตราการบริโภคน้ำมันของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำได้ประหยัดมากๆนะผมเพราะว่าเขากินน้ำมันน้อยนะครับผมอัตราเฉลี่ยนะครับที่เฉลี่ยที่ใช้งานนะครับผม เฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะคุณฟังไม่ผิด สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะผมซึ่งถือว่าประหยัดมากๆแต่ถ้า เอาตรงๆนะการใช้งานจริงใช้งานในเมืองรถติดติดเลยนะช่วงเวลาเร่งด่วนในกรุงเทพมหานครนะฮะซึ่งแม่งติดมากขยับนิดๆหน่อยๆเองผมมองว่า เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการบริโภคน้ำมันประมาณ สิบ ต้นๆนะฮะประมาณ สิบเอ็ด ประมาณ สิบสอง นะครับผมน่าจะประมาณแถวๆนี้แต่ถ้าเป็นการขับขี่แบบไหลๆเรื่อยๆนะครับผมใช้ความเร็วคงที่อันนี้จะประหยัดมากนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินของเจ้า Edition E คันนี้นะครับผมทีนี้โครงสร้างคันนี้โครงสร้างสวยนะครับโครงสร้างสวยไม่เคยถอดไม่เคยแกะสีที่คุณเห็นนี่คือสีเดิมจากโรงงานนะไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยหัวน็อตฝากระโปรงหัวน็อตแก้มด้านข้างหัวน็อตคานด้านหน้ารวมถึงกันชนขาไฟต่างๆไม่มีการถอดไม่มีการแกะเลยนะครับผมสติกเกอร์มอกยังอยู่ที่ตัวพลาสติกคุมคานด้านหน้านะครับผมนี่มอกนะฮะด้านบนนะฮะก็จะมีสติกเกอร์ แปะเอาไว้นะผมเป็นโค้ดอะไรสักอย่างตอนที่เขาผลิตรถอ่ะก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะผมเม็ดอาร์คในตำแหน่งต่างๆสภาพสวยสีไม่เคยทำนะครับผมสีไม่เคยทำเลยนะฮะได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังคันนี้สวยจริงนะครับสวยจริงอาจจะมีริ้วรอยนิดนิดหน่อยๆตรงนี้เป็นเรื่องปกติของรถยนต์มือสองนะครับก็ประมาณนี้นะผมคันนี้บอกเลยว่าท่านใดที่สนใจ ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนี่คือสภาพเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเลยยังสวยขนาดนี้ถ้าทำมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับผมนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังใหม่มากภายในนี่คือโดดเด่นมากเลยตัวเบาะต่างๆมีรอยนิดๆหน่อยๆเองนะครับผมส่วนของด้านนอกก็มีแค่รอยที่กันชนด้านหน้าเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็ไม่มีนะครับผมสภาพถือว่าผ่านนะฮะสภาพผ่านถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมผมตีต่ำๆไว้นะผมตีต่ำๆไว้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับผมท่านใดที่สนใจสำหรับเจ้า Mercedes-Benz E สองร้อย ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Facelift EDITION-E คันนี้นะผมติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแนะนำท่านผู้ชมที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆนานาและนัดวันมาดูรถทดลองขับนะผมซื้อรถทุกครั้งคุณต้องทดลองขับนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากก๊อฟห้าสิบสี่นิวัฒน์สำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสิบสี่นิวัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.